ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง กับเรื่องราวการทำงานของศาลปกครองและคดีปกครองตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะ แต่ช่วงแรกของรายการมีสารคดีสั้นจากศาลปกครองมาฝากกันนะคะ ไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนมีเหตุทะเลาะวิวาทผิดพลาดถึงไล่ออก คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายกล้า ซึ่งเป็นนักศึกษาที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง มีเหตุมาจากการทะเลาะวิวาทภายในมหาวิทยาลัย ระหว่างนักศึกษาต่างสาขาวิชา โดยอธิการบดีได้มีคำสั่งลงโทษนายกล้าให้พ้นจากสภาพการเป็นนักศึกษาโดยให้ลาออก หากไม่ปฏิบัติตามจะออกคำสั่งไล่ออก นายกล้าไม่ลาออก อธิการบดีจึงมีคำสั่งไล่ออกจากการเป็นนักศึกษา นายกล้าอุทธรณ์คำสั่งลงโทษดังกล่าว แต่ถูกยกอุทธรณ์ นายกล้าจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งลงโทษ และคำสั่งวินิจฉัยอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า การที่ผู้ฟ้องคดีที่เคยเป็นคู่กรณีก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักศึกษาต่างสาขามาก่อน และอยู่ในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท มีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่า ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการก่อการทะเลาะวิวาท การที่อ้างว่าตนเองเป็นเพียงผู้เข้าไปเจรจากับอีกฝ่าย เพื่อยุติข้อขัดแย้ง และพยายามห้ามปรามทั้งสองฝ่าย จึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้และแม้ผู้ฟ้องคดีจะไม่ได้พกพาอาวุธ แต่เมื่อพฤติกรรมมีลักษณะเป็นการก่อการทะเลาะวิวาท และทำร้ายร่างกายผู้อื่น ซึ่งเป็นการประพฤติตนไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แก่สภาพของการเป็นนักศึกษา และมีผลต่อความเสียหายแก่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยอย่างชัดแจ้ง การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง เมื่อไม่ปรากฏว่าการดำเนินการทางวินัยมีลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดี การที่ผู้ถูกฟ้องคดีเห็นว่าผู้ฟ้องคดีกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง และไม่สามารถกลับตัวประพฤติตนเป็นนักศึกษาที่ดีที่เคารพกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย และเชื่อฟังคำสั่งครูอาจารย์ได้อีก จึงมิใช่การใช้ดุลพินิจวินิจฉัยที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้น การที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งลงโทษให้ผู้ฟ้องคดีพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาโดยให้ลาออก หากไม่ปฏิบัติตาม มหาวิทยาลัยจะออกคำสั่งไล่ออก จึงเป็นการออกคำสั่งที่เหมาะสมกับความผิด และเป็นธรรมแก่ผู้ฟ้องคดีแล้ว และโดยที่คำสั่งวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี อาศัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอย่างเดียวกัน คำสั่งดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับโฟน ณัฐประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ และวันนี้เรื่องราวของคดีปกครองที่น่าสนใจนะคะ จะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของเจ้าของที่ดินที่เขาอยู่ใกล้ๆกันค่ะ เขามีการขุดบ่อถมที่ดินแล้วก็สร้างคันกั้นน้ำเป็นแนวสูงนะคะ โดยที่เขาไม่ได้มีการขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้น้ำท่วมขังนาข้าวของเจ้าของที่ดินรายอื่นๆ ได้รับความเสียหายไป ซึ่งผู้เสียหายก็เลยไปร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ปัญหาไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ ก็เลยต้องเอาเรื่องราวตรงนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะ รายละเอียดของเรื่องนี้เป็นอย่างไร วันนี้เราจะได้พูดคุยกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง เราอยู่กับดอกเตอร์โรมทีปปานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนันทพัฒน์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ความขัดแย้งระหว่างเจ้าของที่ดินที่มาขุดบ่อถมที่ดินสร้างคันกั้นน้ำเป็นแนวสูงและสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของที่คนอื่นๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ทราบว่าเขาเกิดกันแถวๆไหนเหรอคะ ยังไงคะเนี่ย
ครับคดีนี้นะครับเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับ เอ่อเป็นข้อพิพาทระหว่างเจ้าของที่ดินที่อยู่ใกล้เคียงกันตามที่คุณโปรดบอกไปนะฮะคือผู้ฟ้องคดีทั้งห้านะครับเขาเป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็ประกอบอาชีพทำการเกษตรครับเขาเอ่อได้รับความเดือดร้อนจากการที่เจ้าของที่ดินข้างเคียงรายหนึ่งเนี่ยนะครับสมมติชื่อละกันนะครับว่าเขาชื่อในไม้นะครับ ในไม้เนี่ยเขาก็ได้ทำการขุดบ่อถมที่ดินแล้วก็สร้างคันน้ำในที่ดินของตนเองนะครับเป็นแนวยาวสูงติดกับถนนนะครับก็เลยปิดกั้นทางเดินของน้ำทำให้ บ้านแล้วก็นาข้าวของผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเนี่ยถูกน้ำท่วมขังรวมไปถึงว่านานาของคนอื่นๆที่อยู่ในละแวกนั้นที่กำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวจำนวนหลายร้อยไร่เนี่ยก็ได้รับความเสียหายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการร้องเรียนต่ออบต.แล้วก็นายกอบต.ในพื้นที่เพื่อให้แก้ไขปัญหานี้ครับคุณนันทพัฒน์
แล้วทางอบต.ได้มีการแก้ไขเรื่องร้องเรียนตรงนี้ให้กับผู้ฟ้องคดียังไงบ้างคะ
ครับหลังจากที่เขาทางอบต.แล้วก็นายกอบต.เนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วเนี่ยนะครับทางอบต.ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปตรวจสอบสถานที่ครับ ก็พบว่าในในไม้เนี่ยนะฮะเขาก็ได้ทำการขุดดินแล้วก็ถมดินในที่ดินของตัวเองเสร็จแล้วนะครับทำให้กีดขวางทางน้ำไหลทางนายกอบต.เนี่ยก็เลยมีคำสั่งให้ในไม้เนี่ยระงับการขุดดินและถมดินเนื่องจากเป็นการกระทำที่ไม่ได้รับอนุญาตครับพร้อมทั้งมีคำสั่งให้ขออนุญาตขุดดินและถมดินให้ถูกต้องรวมถึงแก้ไขปัญหาเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยครับคุณนันทพัฒน์
แล้วตัวในไม้เขาดำเนินการตามคำสั่งของนายกอบตไหมคะ
ครับพอได้รับคำสั่งนายกอบต.แล้วนะครับในไม้ก็เลยยื่นขออนุญาตขุดดินและถมดินครับแต่ว่าเอกสารแล้วก็แบบแปลนของในไม้เนี่ยมีรายละเอียดที่ไม่ครบถ้วนแล้วก็ต้องแก้ไขนะครับทางนายกอบต.ก็เลยแจ้งให้ในไม้แก้ไขแบบแผนให้ถูกต้องก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันครับทางอบต.เขาก็ได้จัดประชุมประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ จากการขุดดินและถมดินของในไม้เนี่ยนะฮะแต่ว่าทางกลุ่มผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ ในไม้เนี่ยเขาก็ได้เสนอในที่ประชุมว่าเขาจะวางท่อระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง แต่ว่ามีชาวบ้านที่อยู่ด้านใต้ที่ดินที่ขุดดินและถมดินเนี่ยก็ไม่ยินยอมนะครับเพราะว่าเขามองว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลผ่านที่นาของเขานะครับก็จะสร้างความเสียหาย ทำให้การประชุมในวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับแล้วก็ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาครับ ตัวผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเนี่ยเขาไม่ได้ไปประชุมวันนั้นนะฮะแต่ว่าเขาก็มายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเลยครับคุณนันทพัฒน์
แล้วในเรื่องของการขออนุญาตขุดดินและถมดินล่ะคะ ในไม้เขามีการแก้ไขแบบแปลนตามคำสั่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไหมคะ
ครับในส่วนของการแก้ไขแบบแปลนเนี่ยนะครับนายไม้เขาอ้างว่าเขาได้ปรึกษากับวิศวกรแล้ววิศวกรก็บอกว่าแบบแปลนที่ได้ยื่นเอาไว้เนี่ยเป็นแบบมาตรฐานก็จริงๆก็สามารถออกใบอนุญาตขุดดินแล้วก็ถมดินได้นะครับแต่ว่าทางนายกอบตเนี่ยเขาก็แจ้งกับนายไม้ให้แก้ไขแบบแปลนอีกสามครั้งนะครับ นายไม้เขาก็เลยมีหนังสือแจ้งกับนายกกับอบตนะครับว่าเขาได้แก้ไขแบบแปลนเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาออกใบอนุญาตให้ในไม้ไหมคะ
เขายังยังไม่ได้ออกให้นะครับเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยทางศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยก็มีคำสั่งกำหนดมาตรการหรือวิธีการที่คุ้มครองเพื่อบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนการพิพากษานะครับก็คือเป็นกรณีที่เรายื่นฟ้องคดีไปแล้วเนี่ยนะครับศาลก็จะมีคำสั่งให้เอ่อ คุ้มครองทรัพย์สินหรือการกระทำที่ในในระหว่างการฟ้องคดีเนี่ยนะฮะโดยโดยให้ทางอบต.และนายกอบต.เนี่ยดำเนินการให้ในไม้เนี่ยวางท่อระบายน้ำขนาดประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับจำนวนสามสิบจุดจุดละสามสิบท่อนในพื้นที่พิพาทนะครับตามแบบแปลนที่ทางนายกอบต.เขากำหนดนะครับพร้อมกับให้หามาตรการป้องกันไม่ให้ชาวบ้านที่มีนาอยู่ใต้คันดินนะครับได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการวางท่อระบายจากนั้นนะครับทางนายกอบต.เขาก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ในไม้เนี่ยดำเนินการวางท่อระบายน้ำโดยเร่งด่วนตามคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นภายในหกสิบวันครับ ในท้ายที่สุดแล้วนะฮะนายกอบต.เขาก็มีคำสั่งไม่อนุญาตให้นายไม้ขุดดินและถมดินจนกว่าจะได้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นก่อนครับ
แล้ว แล้วตัวในไม้เขาดำเนินการวางท่อระบายน้ำตามคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นไหมล่ะคะ
ครับหลังจากนั้นนะครับทางอบต.เขาก็มีการประชุมกับชาวบ้านรวมทั้งนายไม้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวางท่อระบายน้ำตามที่ศาลสั่งเนี่ยนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าชาวบ้านที่มีนาใต้ใต้คันดินของนายไม้เนี่ย เอ่อเขาให้ลดขนาดท่อระบายน้ำลงเหลือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหกสิบเซนติเมตรจำนวนหนึ่งจุดจำนวนสามสิบท่อนแล้วก็ที่เหลืออีกจุดเนี่ยให้ไปวางเหนือพื้นที่คันนาคันดินนั้นนะฮะเพราะว่ามันมีคลองชลประทานอยู่ครับ จากนั้นเนี่ยก็ได้ยื่นคำแถลงต่อศาลถึงเหตุที่ยังไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งศาลได้นะครับ และต่อมานะครับทางศาลชั้นต้นเนี่ยก็ได้มีคำพิพากษานะครับให้นายกอบต.เนี่ยพิจารณาออกใบรับแจ้งหรือไม่ออกใบรับแจ้งให้กับนายไม้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือใบอนุญาตให้ขุดดินเนี่ยนะครับ ให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีคำพิพากษานะครับและในกรณีที่ไม่สามารถออกใบรับแจ้งนี้ได้นะครับก็ให้ออกคำสั่งให้นายไม้เนี่ยเขารื้อคันดินแล้วก็ปรับสภาพพื้นที่ที่ให้เป็นไปตามสภาพเดิมก่อนที่จะมีการขุดดินนะครับให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดและถ้าหากว่าในไม้เนี่ยเขาไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งนี้ก็ให้ทางนายกอบต.เนี่ยเข้าดำเนินการด้วยตัวเองหรือว่าให้คนอื่นทำการแทนนั้นแทนนะครับโดยเรียกค่าค่าใช้จ่ายจากนายไม้พร้อมทั้งให้อบต.ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีทั้งห้ารายด้วยนะครับ ส่วนคำสั่งเกี่ยวกับการกำหนดมาตรการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนการพิพากษาเนี่ยให้มีผลใช้บังคับต่อไปจนกว่าคดีถึงที่สุดครับ นายกอบต.ครับ
อ๋อ ค่ะ ๆ
ซึ่งนายนายกอบต.แล้วก็นายกอบต.เนี่ยเขาก็เลย ยังไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งของคำคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นนะครับแต่เขาก็ได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยต่อศาลปกครองสูงสุดครับคุณนันทพัฒน์
ก็เท่ากับว่าคดียังไม่จบเนาะ ส่งมาที่ศาลปกครองสูงสุดต่อ
ครับยังไม่จบ
ศาลปกครองสูงสุดมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นยังไงล่ะคะ
ใช่ครับ ครับกรณีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วก็เห็นว่าถึงแม้ว่าในไม้เนี่ยเขาจะขุดดินแล้วก็ถมดินในพื้นที่ของตัวเองนะครับแต่ว่าพื้นที่ส่วนที่ขุดดินเนี่ยมันมีเนื้อที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรแล้วก็ลึกถึงห้าเมตรแล้วส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ถมดินเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าตารางเมตรเลยแถมเนินดินที่ถมเนี่ยก็มีความสูงตั้งสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรซึ่งมันก็มีความสูงกว่าที่ดินที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ในไม้เนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับแล้วก็เนื่องจากบริเวณที่ถมดินเนี่ยมันมีเนื้อที่ที่กว้างมากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ตารางเมตร ในไม้ก็จะต้องจัดให้มีการระบายน้ำอย่างเพียงพอฮะเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนให้กับ ชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการขุดดินและก็ถมดินของนายไม้เนี่ยจึงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายกับ ผู้ที่อยู่เจ้า ที่ดินข้างๆนะครับแล้วก็บุคคลอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ แล้วการดำเนินงานของอบตในการแก้ไขความเดือดร้อนในเรื่องของการขุดดินถมดินตรงนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าศาลมีการพิจารณาไหมคะว่าเออเขามีความพยายามเพียงพอไหมอะไรเงี้ย
ครับศาลปกครองสูงสุดนะครับก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าการที่อบตเนี่ยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็มีคำสั่งให้ในไม้ระงับการขุดดินแล้วก็ถมดินทั้งๆที่ในไม้เนี่ยได้ทำการขุดดินแล้วก็ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการออกคำสั่งที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจก่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติได้แล้วก็เป็นการใช้อำนาจที่ไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาให้กับผู้ฟ้องคดีทั้งห้าครับ เนื่องจากว่าอบต.แล้วก็นายกอบต.เนี่ยเขามีอำนาจตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในการสั่งให้ในไม้จัดการแก้ไขการขุดดินและถมดินเพื่อบรรเทาหรือว่าแก้ไขความเดือดร้อนจากการที่มีน้ำเข้าท่วมนาข้าวของผู้ฟ้องคดีตามสมควรนะครับอย่างเช่นการรื้อดินที่ถมออกไปบางส่วนเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกไปสู่ที่ต่ำตามปกติที่เคยเป็นมาก่อนที่จะมีการขุดดินและถมดินนั้นนะฮะ และถ้านายไม้เนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ผู้ผู้เอ่อทางอบต.แล้วก็นายกอบต.เนี่ยเขาก็มีอำนาจที่จะใช้มาตรการบังคับ ทางปกครองเพื่อให้นายไม้เนี่ยดำเนินการอันนี้ได้นะครับแต่ว่า ไม่พบว่าทางศาลเนี่ยก็ไม่พบว่าทั้งอบต.และนายกอบต.เนี่ยก็ได้ดำเนินการตามตามนี้แต่อย่างใดนะครับ คือทางอบต.แล้วก็นายกอบต.เนี่ยเขาทำเพียงแค่ ทำทำหนังสือแจ้งให้ในไม้ขออนุญาตขุดดินและถมดินพร้อมกับแก้ไขปัญหาเรื่องค่าเสียหายในทรัพย์สินของผู้ฟ้องคดี รวมถึงมีคำสั่งให้นายไม้แก้ไขแบบแปลนที่ใช้ในการออกใบอนุญาตนะครับซึ่งเมื่อนับตั้งแต่นายกอบตเนี่ยเขามีหนังสือแจ้งให้นายไม้เนี่ยขออนุญาตขุดดินและถมดิน จนกระถึงจนกระทั่งถึง ตอนที่ให้มีการแก้ไขแบบแปลนเนี่ยมันมันเป็นเวลาถึงสี่เดือนเศษเลยนะครับแต่ว่านายไม้เขาก็ไม่ได้ทำตามแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยนายทางนายกอบตเนี่ยเขาก็ชอบที่จะมีคำสั่งให้การแจ้งการขุดดินและถมดินของนายไม้เนี่ยเป็นอันสิ้นผลไปได้นะครับตามมาตรา สิบเจ็ด วรรคสามแห่งพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็สามารถใช้อำนาจตามกฎหมายบังคับให้นายไม้ปฏิบัติตามได้แต่ว่านายกอบตเนี่ยเขาก็ไม่ดำเนินการตามนี้เลยนะครับ และต่อมาเนี่ยพอนายไม้แจ้งว่าเขาได้แก้ไขแบบแปลนเรียบร้อยแล้วทางนายกอบตเนี่ยจะมีคำสั่งไม่อนุญาตให้นายไม้ขุดดินหรือถมดินจนกว่าจะมีการวางท่อระบายน้ำตามคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นนะครับที่ได้เล่าไปสักครู่นี้นะฮะ ซึ่งคำคำสั่งนี้มันก็เป็นคำสั่งเชิงปฏิเสธแบบมีเงื่อนไขนะครับก็ต้องถือว่าการยื่นแจ้งการขุดดินและถมดินของนายไม้เนี่ยยังคงมีผลอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยทางนายกอบตเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องพิจารณาการแจ้งของนายไม้อยู่ต่อไปรวมทั้งมีอำนาจทางกฎหมายนะครับในการออกคำสั่งเป็นหนังสือให้นายไม้จัดการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นหรือว่าจัดการแก้ไขการขุดดินหรือว่าถมดินนั้นได้ตามที่เห็นสมควรครับคุณนันทพัฒน์
แสดงว่านายกอบตยังปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายไม่ครบถ้วนแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ การที่นายกอบตเนี่ยใช้เวลาในการดำเนินการนับตั้งแต่วันที่ถือได้ว่าทราบเหตุการณ์นี้ได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือนับตั้งแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเนี่ยเขาได้มีหนังสือร้องเรียนถึงความเดือดร้อนจากการที่นาข้าวถูกท่วมนะครับจากการที่นายไม้เนี่ยขุดดินแล้วก็ถมดินขวางทางน้ำไหลเนี่ยจนกระทั่งถึงวันที่ผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเขาได้ยื่นฟ้องคดีนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสามเดือนกว่าๆเนี่ยนะฮะโดยที่นายกอบตเขาไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายอย่างชัดเจนเด็ดขาดในการออกคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตในการแจ้งขุดดินและถมดินให้กับนายไม้รวมถึงไม่สั่งการให้นายไม้แก้ไขการขุดดินหรือถมดินจนเป็นเหตุให้ ความเดือดร้อนของทางผู้ฟ้องคดีทั้งห้าเนี่ยเขาไม่ได้รับการแก้ไขก็ถือได้ว่านายกอบตเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามที่พระราชบัญญัติการขุดดินและถมดิน กำหนดให้ต้องปฏิบัติล่าช้าเกินสมควรครับคุณนันทพัฒน์
แล้วอบตต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีทั้งห้าจากการที่ตัวเองปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าไหมคะ
ครับ เมื่อปรากฏว่าหนังสือร้องเรียนที่ผู้ฟ้องคดีทั้งห้ามีไปยังอบต.และก็นายกอบต.เนี่ยนะหรือเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากการที่ถูกน้ำน้ำข้าวถูกนาข้าวถูกน้ำท่วมเนี่ยนะครับจากการขุดดินและถมดิน แล้วก็ได้ระบุถึงจำนวนพื้นที่นาที่ได้รับความเสียหายซึ่งมีพื้นที่เสียหายทั้งหมดและเสียหายบางส่วนตลอดจนจำนวนเงินที่เป็นค่าเสียหายเนี่ยโดยที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองก็คือนายกอบต.แล้วก็อบต.เนี่ยไม่ได้โต้แย้งก็จึงต้องฟังว่า ผลจากการที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรเกี่ยวกับการขุดดินและถมดินโดยฝ่าฝืนกฎหมายของนายไม้เนี่ยทำให้ผู้ฟ้องคดีเขาทั้งห้าเนี่ยเขาได้รับความเสียหายจริง กรณีก็ถือเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ถูกต่อผู้ฟ้องคดีทั้งห้านะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ทางอบต.แล้วก็นายกอบต.นะครับ ก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีทั้งห้าตามมาตรา ห้า วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ สรุปแล้วนะครับคดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดก็เลยพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนะครับที่ให้นายกอบต.เนี่ยพิจารณาออกใบรับแจ้งหรือไม่ออกใบรับแจ้งให้ขุดดินหรือถมดินของนายไม้นะครับ ตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะครับ และในกรณีที่ไม่สามารถออกใบรับแจ้งได้ก็ให้นายกอบต.ออกคำสั่งให้นายไม้เนี่ยรื้อคันดินแล้วก็ปรับสภาพพื้นดินให้เป็นไปในสภาพเดิมก่อนที่จะขุดดินและถมดินให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดและถ้าไม่ดำเนินการตามคำสั่งนี้ก็ให้นายกอบต.เนี่ยเข้าดำเนินการด้วยตัวเองหรือว่ามอบหมายให้คนอื่นทำแทนนะครับโดยเรียกค่าใช้จ่ายจากนายไม้พร้อมทั้งให้อบต.เนี่ยชดใช้ค่าเสียหายจากการที่ ผู้ฟ้องคดีเนี่ย ถูกนาข้าวของเขาเนี่ยถูกน้ำท่วมด้วยครับคุณนันประภัส คำสั่งคำพิพากษานี้นะครับคือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อส
โอ้โฮค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ทับสองห้าหกหกครับอสหนึ่งเจ็ดสี่ทับสองห้าหกหกครับคุณนันประภัส
แล้วคดีตัวอย่างวันนี้ค่ะ มีข้อสังเกตอะไรที่เราอยากจะฝากไว้ถึงพี่น้องที่รับฟังเราอยู่บ้างคะ
ครับ คดีนี้นะครับเอ่อแม้ว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเขาจะได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่ภายหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีคำสั่งให้ผู้ที่กระทำการฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติการขุดดินเนี่ยระงับการดำเนินการดังกล่าวแล้วนี่นะฮะแต่ว่ามันเป็นการออกคำสั่งที่มันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงครับเพราะว่าอย่างเคสนี้เนี่ยคือทางเจ้าของดินเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาขุดดินแล้วก็ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกคำสั่งให้กับผู้ให้ให้ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยดำเนินการจัดการแก้ไขการขุดดินหรือถมดินนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะถือได้ว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมายที่กำหนดให้ต้องปฏิบัติครับ ดังนั้นนะครับการปรับข้อเท็จจริงให้เข้ากับข้อกฎหมายอย่างถูกต้องครบถ้วนเนี่ยก็มีความสำคัญมากนะครับ คดีนี้นะฮะก็เลยเป็นอุทาหรณ์ที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับให้พิจารณาข้อกฎหมายให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะออกคำสั่งนะครับเพราะว่าถ้าคำสั่งที่ออกมานั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันไม่มันไม่สามารถใช้ได้จริงเนี่ยก็จะส่งให้ผลให้ทางหน่วยงานทางปกครองเนี่ยก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ต้องเสียเวลาที่ดำเนินการพิจารณาออกคำสั่งให้ถูกต้องใหม่ด้วยครับคุณนันประภัส
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เรานำเสนอกันก็ต้องขอบคุณดรโรมทีปปานค่ะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกัน และเราจะเจอกันกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองได้เป็นประจำทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมง ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะ และออนแอร์ไปพร้อมกันกับช่องทางของสำนักงานศาลปกครองที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel สำนักงานศาลปกครองค่ะ และคุณผู้ฟังคะ ถ้าสมมุติว่าท่านยังมีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับงานของศาลปกครอง หรือว่ากับประสงค์ที่จะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ยนะคะ ยื่นคดีให้กับศาลปกครอง แต่ว่ายังไม่เข้าใจรายละเอียด ก็สอบถามได้นะคะ ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ สามสิบ นาทีคดีปกครองวันนี้นะคะ วิทยากรของเรา ดรโรมทีปปาน และฝนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคน ทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป